ประเด็นที่ต้องพิจารณาและนำมาวินิจฉัยก็คือว่าเขาเขียนล้อจากคำพิพากษาของศาล นะครับรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับ คดีของเศรษฐาทวีสิน ซึ่งคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญนั้นผูกพันทุกองค์กรนะครับนั่นหมายความว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งไม่ต้องพิจารณาเลยมากฮะ ส่งเรื่องไปให้ยังศาลรัฐธรรมนูญนะครับเพื่อ ชี้เรื่องของการยุบพรรคเพื่อไทยได้ทันที สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องการเมืองก็ใส่หนักจัดหนักจัดเต็มเหนียวกันแล้วนะครับคราวนี้เปิดหน้าเกิดเปิดตากันแล้วฮะเรืองไกรเปิดหน้าเปิดตา นะครับแล้วก็เล่นงานอุ๊งอิ๊งโดยตรงฮะแต่ละฝ่ายกำลังลุมขย้ำอุ๊งอิ๊งอย่างเต็มรูปแบบ
พูดแล้วจะเชื่อถือได้หรือเปล่า
ลุงป้อมเสียใจไหมพี่ที่ผ่านมาเนี่ย ตอนเนี้ยสถานอาการลุงป้อมเป็นยังไงบ้างคะ
ลุงป้อมก็ดุดไปฮะ อารมณ์ดี ดุดไปครับอย่างเมื่อวานนี่ ก็ยังดูข่าวก็เห็นฮะท่านไม่ได้เครียดอะไรหรอกครับแต่ผมบอกอย่างนี้ครับว่าถ้าคุณอุ๊งอิ๊งคิดว่ามติพรรคของพรรคเพื่อไทยนั้นเนี่ยสำคัญ เพื่อความสง่างามครับคุณอุ๊งอิ๊งแค่ลั่นวาจาว่าลาออก แล้วโหวตใหม่ครับ แล้วดูว่าจะมีคนแข่งไหมคือวันนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ยังเป็นสสอยู่ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ยังเป็นแคนดิเดตนายกอยู่ฉะนั้นไอ้ที่บอกว่าปิดสวิตช์อะไรเนี่ยมันมันไม่จริงหรอกครับแล้วมันก็ปิดไม่ได้ด้วยแล้วผมก็มั่นใจว่าสามปอเขาก็ยังรักกันฉะนั้นไอ้ที่บอกว่าจะปิดสวิตช์สามปอมันปิดอะไรอะครับ อันนี้ผมพูดในนามส่วนตัวนะเดี๋ยวเรื่องพรรคเขาก็จะมีมติออกมาอีกทีหนึ่ง
ครับ ได้ครับ
คือประเด็นอย่างที่ผมพูดว่าการที่บอกว่าคุณพลเอกประวิตรนั้นเนี่ยเป็นปฏิปักษ์เนี่ยผมคิดว่าคำนี้แรงเกินไป
ครับ
แล้วก็การที่บอกว่าพลเอกประวิตรไม่มาโหวตเลยสองรอบเนี่ย ผมถามก่อนว่าคุณเฉลิมเนี่ยร้อยตำรวจเฉลิมอยู่บำรุงเนี่ยซึ่งอยู่พรรคเพื่อไทยเนี่ย ก็ไม่เคยโหวต นายกเศรษฐา
อืม
ไม่เคยโหวตนายกอุ๊งอิ๊งซึ่งอยู่ในพรรคเดียวกับท่านเลขาธิการพรรคเนี่ย
ครับ
ไม่เห็นมีบทลงโทษไม่รู้สึกเป็นปฏิปักษ์บ้างครับ
อ๋อ
ทำไมไม่ขับออกมาก่อนล่ะครับ แต่ปรากฏว่าพอจะไม่ให้โควต้าพรรคพลังประชารัฐ
อ๋อ ครับ
เพราะว่าไม่รู้ไปรับไปงานใครมาหรือเปล่าเนี่ย
อืม
ก็บอกว่าอ้างว่าพลเอกประวิตรไม่โหวต แต่ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยพรรคพลังประชารัฐเนี่ยโหวตให้ทั้งหมดสามสิบเก้าเสียง
ครับ
แล้วก็ไม่เสนอใครแข่งด้วย
อืม อืม
ฉะนั้นไอ้วันที่ไปตกลงกันไว้เนี่ยไอ้คำว่า gentleman word อะ
ครับ
หรือคำพูดลูกผู้ชายเนี่ย มันใช้กันไม่ได้ใช่ไหมครับ
อืมนั่นนั่น
หรือว่าวันนี้วันนี้เป็นนายกผู้หญิงก็เลยไม่ต้องสนใจคำนี้
เออ เออ เออ
คือผมบอกว่าตั้งแต่เล็กจนโตผมเกิดมาเนี่ย เวลาเขาดิวตั้งรัฐบาลกันเนี่ยเขาไม่ต้องเซ็นสัญญานะครับคุณอ๊อฟชนนท์อาจารย์ยุทธพร
ครับ อืม ครับ
เขาเชื่อใจกันเขาเชื่อว่า
อืมอืม
คำพูดเนี่ยมันเป็นสัจจวาจา
ครับ
ฉะนั้นเวลาตกลงกันเนี่ยมีสสกี่คนโหวตให้เท่าไหร่ได้กระทรวงอะไรบ้าง
อืม
ส่วนเรื่องจะเสนอใครเป็นรัฐมนตรีนั้นก็เป็นเรื่องของพรรคครับ
ครับ
ฉะนั้นพรรคก็ไปประชุมกันว่าจะเอาใครเป็นรัฐมนตรีผ่านกรรมการพรรคผ่านหัวหน้าพรรคเซ็นเสนอไป
อืมอืมอืม
วิธีปฏิบัติเป็นแบบนี้
ครับ
คราวนี้พรรคพลังประชารัฐผมก็เห็นมีแถลงการอย่างชัดเจนแถมยังมีจดหมายทวงถามด้วยว่า แล้วสี่ตำแหน่งที่เสนอเหมือนเดิม
อืม
เหมือนกับที่รัฐบาลคุณเศรษฐาทวีสินนั้นเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงบุคคลใดเลย
ครับ
แต่ก็ยังให้อำนาจท่านนายกคือคุณอุ๊งอิ๊งว่าถ้ามีคนไหนที่ขาดคุณสมบัติเนี่ยให้ส่งชื่อกลับมา
อืม
กรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐก็มอบอำนาจเด็ดขาดให้หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐมีสิทธิ์ความชอบธรรมที่จะเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีได้
ครับ
แต่ปรากฏว่ากลายเป็นว่าพุ่งเป้ามาที่หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐบอกว่า
อืม
ไม่ไปโหวตสองครั้ง
เออไม่สบายใจเขาว่าอย่างนั้น
อ้าวแล้วทำไมทำไมสบายใจกับร้อยตำรวจเฉลิมอยู่บำรุงครับ
งั้น อ๋อ
คนซื่อตรงตรงไปตรงมาเขาก็ไม่ทำอย่างนี้กันนะถ้าจะไม่ให้ร่วมก็บอกตั้งแต่แรกใช่ไหมครับไม่ต้องไปแถลงข่าวร่วมกันอะไรอย่างนี้อย่างนี้ผมถือว่ามันก็เป็นการตบัดสัตย์อะไม่ตรงไปตรงมากันถ้าเหมือนเจ้าบ่าวเจ้าสาวอะก็คือตกลงสินสอดทองมากพอแต่งงานเสร็จบอกไม่เอาแล้วกลับเถอะเขาเป็นผู้ชายเขาก็เรียกว่ากะล่อนนะอันนี้ก็เป็น episode one ถ้าจะมีอีกหลายตอนทำหนังเรื่องนี้เป็นซีรีส์ครับเป็นประชาธิปไตยประเทศไหนอะผมไม่รู้ระบบรัฐสภามันไม่ใช่อย่างนั้นนะ
อืมอืม
คงไปพูดในคือมันแล้วแต่มุมมองครับถ้าคนมันมีเล่ห์เหลี่ยมหรือว่าคิดอะไรเป็นเป็นหักกันไปหักกันมาอย่างนี้ก็จะเป็นเขาก็คิดได้หมดแหละนะครับแต่ถ้าคิดแบบคนซื่อตรงตรงไปตรงมาเขาก็ไม่ทำอย่างนี้กันนะถ้าจะไม่ให้ร่วมก็บอกตั้งแต่แรกใช่ไหมครับไม่ต้องไปแถลงข่าวร่วมกันอะไรอย่างนี้ก็รู้อยู่อะแต่ว่าเขาก็ไปทำแบบอ้าวแล้วก็ไปดึงเป็นบางกลุ่มบางคนไปไปเสนอผลประโยชน์ให้ให้คุมกระทรวงเกษตรอะไรเงี้ย
อืม
อย่างนี้ผมถือว่ามันก็เป็นการตบัดสัตว์อะไม่ตรงไปตรงมากันแต่ไม่เป็นไรหรอกครับผมคิดว่าจุดจบคือพรรคพลังประชารัฐก็พร้อมเป็นฝ่ายค้านอยู่แล้วนะครับ
อ่ะ อืม
ก็พร้อมทำหน้าที่ตรวจสอบไม่ได้ซีเรียสตรงนี้นะครับ
ครับ
เราก็เราเข้าใจสถานการณ์การเมืองอยู่แล้ว
ประเทศมันไม่เจริญก็เพราะ วัดด้วยจำนวนสสไงคนในประเทศนี่มีคุณวุฒิความรู้ความสามารถมากมาย ทำไมคุณไม่ใช้เขาอย่างสิงคโปร์เงี้ยใช่ไหมนะครับเขาดูนะคนไหนมีความรู้ความสามารถเขาไปพบไปหาเหมือนขงเบ้งเอ้ยเหมือนเล่าปี่ไปหาขงเบ้งอ่ะใช่ไหมเชิญมาใช้มาช่วยทำงานไอ้นี่ไม่มี ตั้งแต่ละคนในตัวแทนแต่ละคนรับไม่ได้เลยนะครับผมเห็นดูหน้าดูตาแม่งสมัครเล่นทั้งนั้นเลย
ฉะนั้นก็
นะครับหรือจะตั้งงวดนี้ก็สมัครเล่นกันเยอะแยะมันไม่รู้
ที่ไม่ได้ตำแหน่งรัฐมนตรี
มันไม่รู้จักบุญคุณบ้างเหรอ
อืม
นะ ไม่รู้จักบุญคุณเหรอ
ก็เลยต้องตัดสินใจถอนตัวจากการร่วมรัฐบาล
เออ ก็เพราะว่าที่ผมยอมนะผมก็ความจริงก็อึดอัดนะ เวลาผมฟังคลิปนะ คุณเศรษฐาตั้งนักโทษมาเป็นรัฐมนตรี แต่ตอนนี้นักโทษมาตั้ง นายกรัฐมนตรีตัวเองผม มันเจ็บนะถ้าผมจะไปทำงานร่วมด้วย นะ เข้าใจไหม
อ่า
เนี่ย
ก็เลย
เพราะฉะนั้นต้องตรวจสอบแน่เพราะถ้าเมื่อออกจากรัฐบาลคือผมผมจะต้องเดินหน้าต่อใช่ไหม
อ่า
ผมจะต้องมาร่างรับใช้เพื่อไทยเลย
อืม
ที่ผม เคยพูดว่าเอาทำไมว่าเกิดมาทั้งชีวิตทำไมต้องรับใช้เพื่อไทยตลอดก็รับใช้มันจริงๆอ่ะ
ต้องรับใช้เพื่อไทย
ช่วยมันตลอด ไม่เคยช่วยผมเลยนะ นะครับกล้าพูดคำนี้ไม่เคยช่วยเลยแม้แต่น้อย นะแล้วทำไมผมจะต้องต้องยอมอยู่อย่างนั้นนะ
โหนี่เผลอๆและ
ออกมาจะไม่ดีกว่าเหรอบ้านป่ามีอะไรเราที่ไปนั่นเขา อย่างผมอย่างนี้ผมก็ พอจะคุยได้ในชั้นสิบสี่มีอะไรบ้าง
เออ
เด็กวันซืนมันจะรู้เรื่องอะไร เข้าใจไหม
โหนี่ถอนตัวร่วมรัฐบาลมาวันเดียวนี่ เอาขนาดนี้แล้วเหรอครับท่านเสรีครับ
โอ้นี่นิดเดียวนะ
เออ
ยังไม่ได้พูดเลยบนชั้นสิบสี่มีอะไรบ้าง ถ้าผมพูดชั้นสิบสี่มีอะไรบ้างนะเผลอๆหนึ่งจะรอดเผลอๆจะติดคุกกันหมด
อืมไอคนที่เกี่ยวข้องทั้งหลาย
จะเอาแบบไหน จะเอาแบบไหน
อืม
ใช่ไหม นะถ้าพูดไปในทางลบโอติดคุกเลยตั้งแต่รัฐมนตรียุติธรรมมาหมดนะครับ นะเพราะพวกนี้เหลิงกันทั้งนั้น นะโอ้พันตำรวจเอกไม่เห็น หัวพลตำรวจเอกแล้ว นะครับกูเป็นรัฐมนตรีนะครับ
ฉะนั้น มี
ร่วมรัฐบาลพลตำรวจเอกก็ไม่มีความหมาย นะ
ไม่ว่าพรรคพลังประชารัฐ โดยเฉพาะท่านหัวหน้าพรรค ได้แสดงจุดยืนเป็นปฏิปักษ์ในการที่จะเป็นพรรคร่วมรัฐบาล ตั้งแต่นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินตั้งแต่โหวตเสียงท่าน เศรษฐาทวีสินแล้วก็โหวตเสียงท่าน นายกรัฐมนตรีแพทองธาร ท่านก็ไม่มาและเป็นเหตุผลอีกอย่างหนึ่งที่เชื่อถือได้ว่า อดีตสมาชิกวุฒิสภาสี่สิบคนข้อมูลชัดเจนว่าท่านอยู่เบื้องหลังในการยื่น
ข้อบังคับผิดกฎหมายเหรอคะ
เอกสิทธิ์ครับ
แล้วจะนำไปสู่การร้องเรียนภายหลังไหมคะ
นักร้องมีอยู่แล้วทุกวันทั้งนักร้องลูกทุ่งลูกกรุงทั้งบันทึกเสียงเอง ผมก็อยากถามคืนว่าทำหน้าที่อะไรบ้าง ความสูญเสียเสียหายในการพัฒนาประเทศมันมีมากมายผมก็อยากไปเปิดกฎหมายว่าถ้าร้องร้องเท็จอ่ะ คุณจะมีความผิดอะไร คนคนเดียวทำให้คุณเศรษฐาเนี่ยไม่ได้เป็นนายกมันมีความเสียหาย ร้องก็ร้องไปครับ ผมว่าทำแบบที่ เอาเอาความคนที่มีความจริงใจมาอยู่ด้วยกัน ไม่ใช่ว่าจับมือกันแล้วมีดสั้นอยู่ปักหลัง
จะไม่ถูกมองว่าร่วมรัฐบาลกันมาตั้งนานสุดท้ายพอมีความเห็นต่างก็ถีบพลังประชารัฐไปอยู่ฝ่ายค้าน
ก็ไม่ไม่ไม่ใช้คำว่าถีบไม่ได้ครับปิดสวิตช์ผมไปหาเสียงมาปิดสวิตช์ถีบมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับหยุม
ก็สิบสองปี ก็ใครเป็นคนทำอ่ะเปิดตัวไว้ป่ะ ใครเป็นคนทำอ่ะแล้วเขาแล้วมันบ้านเมืองมันยุ่งอยู่นี่เพราะใครอ่ะ
อ่าฮะ
เพราะใครอ่ะ
ทักษิณนะ <laughs> เพราะนักการเมือง
เออเพราะใครไม่ใช่พวกเรานะ
อ่า
พวกเราไม่ได้เกี่ยวนะ
ครับ เราออกมาแก้ไขปัญหาให้ประเทศชาติ
อ่านะ
แต่เมื่อวานนี้ดูเหมือนคุณทักษิณเองพยายามบอกมาว่าจะแบบพร้อมพูดคุยปรองดองอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะเป็นนิมิตหมายที่ดีไหมครับ
เป็นท่านอยู่เอาเรื่องของเอ่อ กฎหมายที่เขาผิดที่เขาผิดเยอะเอามาให้ให้เขาเคลียร์ให้ได้ซะก่อนเนี่ย
ครับ
แล้วค่อยว่ากันนะ
หลักการนะกฎหมายพรรคการเมืองมาตรายี่สิบเอ็ดวรรคท้าย หัวหน้าพรรคการเมืองเป็นตัวแทนของพรรคการเมือง ในการทำกิจกรรมกับบุคคลภายนอกนะแค่นี้เอาง่ายๆ
เออ อืม จบเลยจบเลยลิเกเลิกเลยห
วรรคัท้ายเนี่ยวรรคสี่มั้งถ้าจำไม่ผิดนะแต่เชี้ได้เลยว่ามาตรายี่สิบเอ็ดวรรคท้าย
วหน้าคนเดียวแล้วเนี่ย โอ้โหนี่ลิเกเลิกเลยนะเพราะว่าหัวหน้าพรรคคนเดียวตอนนั้นคนอื่น บอกมีใครอะส่งไปก็ไร้สาระ
ทำได้ฮะอย่างเช่นหัวหน้าพรรคมอบต้องมอบฮะ คือการการทำกิจกรรมพรรคการเมืองการทำบริหารราชการแผ่นดินเหมือนกับท่าน
เออ
นายกเศรษฐาพ้นจากตำแหน่งเนี่ยการบริหารราชการแผ่นดินต้องดำรงอยู่เนี่ยคุณภูมิธรรมก็ต้องรักษาการเป็นครม.รักษาการ
ครับ
นะครับอันนี้มันมีหลักอยู่แล้วกฎหมายพรรคการเมืองของหัวหน้าพรรคหรือตัวแทนที่หัวหน้าพรรคมอบหมาย ในสองฉบับเนี่ยมันมันมันมีการมอบหมายไหมหรือยื่นกันเองยื่นยื่นกันเองก็ต้องไปดูกฎหมายเนี่ยว่ามันใช้ได้ไหม
โอ้
ทีนี้ถ้าสมมุติว่า
ก็ถึงจะใช้ตราได้ครับอ่า
ครับ
เชิญนะ
ครับ
ว่าเพื่อไทย เกิดเลือกโผที่ส่งมาจากทางร้อยเอกธรรมนัสจะมีผลอะไรในทางกฎหมายเกิดขึ้นไหมคะ
อุ้ยอุ้ย เฮ้ย
กฎหมายผมไม่แน่ใจแต่กฎจริยธรรมอ่ะ
ดุ้งดิ
อาจจะขึ้นได้
ไปแน่
กฎจริยธรรมเนี่ย
ไป
เพราะวันนี้จริยธรรมเนี่ยถูกถูกวางหลักไว้ค่อนข้างจะ
โอ้ยอย่างนี้ไม่กล้า
ทำให้ทุกคนเนี่ยรู้รู้รู้ขอบเขตของของการตีความจริยธรรมเนี่ยว่ามัน มันมันเยอะมากกว้างมาก
หลังจากที่เพื่อไทยนะฮะเคลื่อนไหวนะครับหลังจากที่ทักษิณนะ แสดงท่าทีปฏิเสธ มีปัญหากับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ก่อนหน้านั้นก็กล่าวหาบ้านป่ามาอีกรอบไปออกเนชั่น นะฮะในการแสดงวิสัยทัศน์ก็พูดถึงพลเอกประวิตรในทางลบ พลเอกประวิตรก็จัดให้โดยเรืองไกร นะครับก็ไปยื่น เอาผิดกับ อุ๊งอิ๊ง นะครับยื่นในคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติและปปชนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณสมบัติ นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตราหนึ่งสองแปดเอื้อประโยชน์กับนายทุน นะครับขณะเดียวกันก็มีการยื่นที่จะมีการยุบพรรคการเมือง เรื่องของคุณสมบัติตอนนี้ล่าสุดมาเต็มๆจัดหนักๆนะครับ ก็เป็นเรื่องยี่สิบเอ็ดบริษัทนะฮะของอุ๊งอิ๊งซึ่งปรากฏว่าการยื่นยี่สิบเอ็ดบริษัทรอบนี้ อุ๊งอิ๊งก็มีการมอบอำนาจแต่ขณะเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วอย่างน้อยสองวันที่เรืองไกรรับไว้ได้เนี่ยเพราะว่าวันที่อุ๊งอิ๊งได้รับการแต่งตั้งเนี่ยวันที่สิบหกสิงหาคมเป็นวันอาทิตย์ โยก ย้ายลาออก จากตำแหน่งบริษัทไม่ทันต้องอีก สองสาม วันจึงมาทำการโยกย้าย จึงเป็นประเด็นทำให้ขาดคุณสมบัติการเป็นนายกรัฐมนตรี เอาละสินะฮะ ตอนนี้ บูรพาพยัคฆ์เหล่าบรรดาเสือทั้งหลายนะครับถึงแม้จะเป็นเสือแก่นะครับอย่างพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ได้มอบหมายให้เรืองไกรจัดหนักเรื่องคุณสมบัติเรื่องปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ นะครับของอุ๊งอิ๊ง แล้วก็มีการยื่นเรื่องของยุบพรรคเพื่อไทยด้วย นะครับเกมตอนนี้เป็นยังไงนะฮะพลังประชารัฐ โดนเพื่อไทยนะถีบออกมานะฮะทั้งที่ มีการไปโหวตให้เป็นพรรคร่วมรัฐบาลเรียบร้อยและมีมติของพรรคไปเรียบร้อยว่าเข้าร่วมรัฐบาลจู่ๆก็มีมติของพรรค นะฮะของเพื่อไทยบอกว่าไม่ยอมรับ แล้วก็มีมติไปเอาพรรคประชาธิปัตย์ที่ไม่ได้โหวตให้ มาร่วมรัฐบาล เรียกว่ามีการตบัดสัตว์หักกันไปหักกันมาเต็มเหนียว นั่นหมายความว่าการจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบแมปแมปแมปตอนนี้เริ่มขึ้นเรียบร้อย คุณส่วนสังเกตให้ดีนะครับขณะที่ผมทำคลิปอยู่ขณะนี้ อุ๊งอิ๊งและคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ ยังไม่ได้ถวายสัตย์ปฏิญาณดำรงตำแหน่งเป็นคณะรัฐมนตรีตามกฎหมายแต่อย่างใด ยังคงมีคณะรัฐมนตรีของเศรษฐาทวีสินรักษาการอยู่ตอนนี้ยังไม่ทันไรไฟกระพริบแมป แมปแมปไปแล้วนะนะนั่นหมายความว่า เกมนี้ไวนักวิเคราะห์หลายคนนะฮะก็มองว่านู่น มกราอีกสี่เดือนอีกหกเดือนครึ่งปีอีกหนึ่งปี อุ๊งอิ๊งจะพ้นออกจากตำแหน่งตอนนี้ปรากฏว่าไงฮะยังไม่ทันขยับตัวเลย นะครับ ปรากฏว่าเรียบร้อยโรงเรียนจีน นะครับก็ต้องลุ้นกันดูฮะในขณะที่อย่างที่สมชัยเขาบอก นะฮะ ประเด็นที่ต้องพิจารณาและนำมาวินิจฉัยก็คือว่าเขาเขียนล้อจากคำพิพากษาของศาล นะครับรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับ คดีของเศรษฐาทวีสิน ซึ่งคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญนั้นผูกพันทุกองค์กรนะครับนั่นหมายความว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งไม่ต้องพิจารณาเลยมากฮะ ส่งเรื่องไปให้ยังศาลรัฐธรรมนูญ นะครับเพื่อ ชี้ เรื่องของการยุบพรรคเพื่อไทยได้ทันทีนะครับซึ่งเกมนี้เดินเร็วมาเร็วไปเร็วแต่ที่แน่ กวางทั้งหลายกำลังเริ่มถูกบูรพาพยัคฆ์หรือพญาเสือทำการขย่ำ เพราะรู้จักลุงป้อมน้อยไป ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ที่นี้คือแหลมทองทรัพย์เนืองนองของเราเผ่าไทย ได้นาเขียววิไลประชาไทยรักเพียงชีวา ศาสนาดังฝนช่ำพุทธธรรมน้อมนำสุภา อีกองค์พระราชาขวัญชีวาฟ้าเบิกบานสุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจ พาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน หากแม้นใครแฝงเข้าพ้องไทยเราก็คงแหลกลานอกตรมน่าสมสารสุขสรานมาลายไปสิ้น ต้องรักในเสรีสามัคคีรักแดนแผ่นดิน ตั้งใจหาทำกินทรัพย์ในดินฟ้าประทาน
สุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจ พาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน เหล่าร้ายลัทธิชั่วแสนเมามัวมิพึงต้องการหากใครหมายร้อนราน เหล่าคนพาลนั้นจงระวัง จะพร้อมกันรุกไล่พ้องเราไทยทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรังเหมือนดังเราหวงแผ่นดินสุขสราชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงไทยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน เหล่าร้ายลัทธิชั่วแสนเมามัวมิพึงต้องการหากใครไม้ร้อนรานเหล่าคนพาลนั้นจงระวัง จะพร้อมกันรุกไล่พ้องเราไทยทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรังเหมือนดังเราหวงแผ่นดินสุขสราชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงไทยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน สุขสราชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงไทยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน อย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงไทยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน